เหตุรถบรรทุกดินทำดินหล่นเกลื่อนกลาดเต็มถนนยาวกว่า1 กิโลเมตรทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนฝนไม่ตกมีแต่ฝุ่นละอองเต็มหมู่บ้านเมื่อฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่นเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอยู่บ่อยครั้งผู้ประกอบการรถบรรทุกดินไม่สนใจปฏิบัติตามกฎหมายคือไม่ใช้ผ้าใบปิดคลุมป้องกันฝุ่นฟุ้งกระจายและดินตกหล่นเกลื่อนถนนชาวบ้านร้องสื่อมวลชนช่วยด้วยซึ่งผู้สื่อข่าวเดินทางไปพื้นที่ถนนสายดังกล่าวพบว่าเป็นถนนหน้าโรงเรียนบ้านเนินตาลหมู่ที่1ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพบว่ามีรถบรรทุก10 ล้อรถบรรทุกดินแล่นเข้าออกหลายคันแต่ละคันบรรทุกดินมาเต็มคันรถและไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะใช้ผ้าใบปิดท้ายป้องกันฝุ่นที่เกิดจากการฟุ้งกระจายและดินหล่นลงพื้นที่ถนนจนกลายเป็นสีแดงเป็นทางยาวไปตลอดถนนกว่าหลายกิโลเมตรทำให้เกิดฝุ่นละอองฟุ้งกระจายขณะที่รถยนต์แล่นผ่านไปมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและประชาชนที่อาศัยอยู่ริมถนนสายดังกล่าวและเมื่อเกิดฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่นเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่ผ่านมาเคยเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ลื่นล้มมาแล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายชาวบ้านบอกว่าสงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่ภาครัฐทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองใหญ่เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน จึงไม่ออกมาบังคับใช้กฎหมายเอาผิดกับผู้ประกอบการเจ้าของรถบรรทุกดินให้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยการใช้ผ้าใบปิดคลุมกระบะท้ายรถป้องกันการตกหล่นบนถนนและทำไมองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ถึงไม่ทำความสะอาดถนนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชนซึ่งเส้นทางสายนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจึงร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนให้ช่วยนำเสนอข่าวเพื่อให้ภาครัฐออกมาแก้ไข